หมานำมา
พี่มาบอกว่าบ่มี
หมามาแล่นนำก็เลยเอามาก่อน
กิน
ไป
เดี๋ยวมื้อสิไปไว้หม้องเก่าเผื่อเจ้าของเขามาถามหา
พี่ มาเส้นนี่นะ
กัดบ่หนู
อันนี้ของลูกพี่64
บ่กัดหมาน้อย
24 4ขวดที่เส้นไว้ อันนี้ขวดใหม่ เบิดบ่มีนี่ คนหนึ่งเส้นคนหนึ่งกินเนาะคนหนึ่งจ่ายไหมบอกพี่
ไผมาจ่ายน้องเพลงอันน้องเพลง เขากินข้าวอยู่ก็เลยย่างมา ลูกหลานกินข้าว
บ่มีหยังให้ขึ้นก็อย่า
เดี๋ยวมื้อสิไปไว้หม้องเก่ามัน มันมีคนอยู่แล้วนะก็เลย
ไปห้องสมุดบ่ ไปห้องสายอยู่สาย
ขึ้นหยัง
อยู่วัด
อยู่วัด แล้วจะแลนปุ่นเนาะ
จักดงมาซื่อ
เมื่อยแล้วดิมันเมื่อยแล้วดิมันเลยกินข้าววัน
แม่นนะมันแล่นหนีมาเรื่อย
ว่าจัง
ทรงมึงทรงๆมันก็สิหนีมาเรื่อยหนีมาเรื่อย
ว่าอยากได้ก็ ไปฉีดยาให้มั่ง
ฉีดยาแก้วัคซีน
ฉีดอยู่ ฉีด
ฉีดยาอาบน้ำคือ ลูก
ซื้อกระดูกซื้อผ้าซื้อเสื้อให้ใส่อาบน้ำคุมื้ออาบน้ำเช้าอาบน้ำแลงมันค่อยสิบ่
ไก่สุก บ่อึดหรอก
บ่
ร้อน
น้ำมื้อแลงก็มื้อแรกก็กลางเว้น
มันก็ อ้วนอาบน้ำอ้วน
ฉีดยาบำรุงหาหัวอาหารมาให้กิน อาบน้ำทาแป้งใส่หมวก
บ่ เอาแต่ ดูไฟดูหยังเขาเอามากินธรรมดาเลย หมาชาวบ้านนี่หมาอันนี้หมาจรจัดนี่ เห็นบอกขนาดอันในโทรทัศน์เนาะ ขนาดหมาแมว ลงคอลงหยังก็งัดออกมา ก็คือมนุษย์เฮาเนี่ยเนาะต่อไป บ่อยากตายเนาะ หมาจรจัด เพิ่นแล่นเพิ่นบ่มีเขาก็เฮ็ดหยังกิน เพิ่นไปสวมอ้อนี่ในคอกเนาะอาจารย์
อัน ห มาเพื่อนที่บ่อันนี้จักเทืองบ่ประสงค์
ตอนนี้มันแก่แล้ว
หืม
มันแก่แล้ว
แต่ก็ประสงค์กี่
ฮะ
หมาไม่เอา
หมาแก่อันตราย
เจ้าใจไปแล้วดิเมื่อตอนเย็น
บอก
ว้าอย่าหมดนี่กันแล้ว
อย่าเด้อสั่นจริงสั่นจริงยายดิ
อ้าว
สั่นจริงเคยเถียงกัน
ไม่จ่ายเมื่อตอนเย็นดิ ไม่มีหนี้กันนะดิ เดี๋ยววาง
ของอเบี้ยงาม
เดี๋ยววาง เดี๋ยววาง
จ้า
ไม่มีหนี้กันแล้วดิ
ไป
หมดหนี้กันแล้วไหนเรา
ฮะ
หมดหนี้กันแล้วดิ
บอก
เนี่ยมันเย็นมันนี่นี่จ่ายเลย
แล้วแกว่า
เออเดี๋ยวจำไม่ได้อีก
จะลองทำอะไร
เออนี่เงินสวยมันจะไม่จ่ายตอนเย็นดิตอนจำไม่ได้ที่ไหนเนาะ
มาเบี้ยงาม คนขายก็ละ6,000เฮ้ยมึงยกไปงั้น มึงงั้น อ่างเลย
มึงบ่เดียวหนาเฮา
มาสิ
ก็บอกค่อยหักแปลหรอกหมาแมวขี่มันกูถีบขึ้นมายายจะป่า ไม่ชอบ
หืม
เออแล้ว
มันก็จะเตะปาก
คือขี่ยายจะป้าหมายายจะป้ามาเลี้ยงไงมันขี่ไม่ทนอะคุยเป็นคนตรงเงียนเนี่ยทางน่ะ ทางแคบๆ คุยเขาก็จม
แต่ว่าอีหวานบ่เห็นขี้เนาะอีหวานไปขี้แล้วล่ะ
อันแรงมาในทาง
หมาแต่ก่อนหมาที่อยู่นี่มัน
มัน มากำ
เลี้ยงมาตะกี้ไม่เคยขี่ในทางในอย่างเดียวมันจะขี่ได้มุนน้ำมัน
มากำสด
ไปไหนน้ำก้นเจ้าของ
สมัยก็คือเขาหา มากำ ผมมีเลย
บ่แม่นหมายถึงว่า หมาแต่ก่อนหมาอีหวานน่ะมันไปขี้ไสคือบ่เห็นขี้จักเทื่อ มันรู้จักเนาะ
ไว้ขี่อะไรได้มั้ยเนาะ
สงสัยไปหลังบ้าน
จักบ่หูน้ำมัน
หมาแต่ก่อนที่มันอยู่นี่บ่เคยเห็นมันขี้เลย
เรื่องไว้
บ่เคยมีขี้แถวนี้เลย
ขี่อะไรอะไรเนาะ
มันรู้จักหม้องขี้นะ
มาเยื่อนที่กันตะกี้สมัยแต่ ใส่เอามาเลี้ยงเขาก็เลี้ยงเอาไว้
มากำสด
ไปนั่งคนไปนอนคนเขาเอาเนาะเอาเนาะนอนห่างๆเขา เอาไปยางข้างในกินยางน้ำกลนเขา ไปต่อยจังต่อยจังต่อย
ไปเห็นอยู่บางไหน
บ่ได้เห็นมันแล่นนำหยังวะ มันแล่นนำรถ
เมื่อนั้น
อืม
ว่ามันหัก
ว่าตัวนี้ได้ไปเลี้ยงผู้ใดวะกี่จนเนาะ
มันแล่นคือมันแล่นหนีหยังล่ะ มันก็แล่นหนีแล่นหลบแล่นหยังไปเรื่อยนะ
อืม
อ่อนสำบาย
อืม มองไป
ตัวผู้บนตัวเมีย
ซัดน้ำจนอิ่มจนเต็มท้องนะ
ตัวเมียมัน
แม่น
อย่าเลี้ยงหัวมันสั่นตัวเมีย
ฉีดยา
อย่าคุ้ม
บ่ฉีดยา
อาบน้ำทาแป้ง
ทาย ฉีดยา
หาเสื้อผ้าให้ใส่
ให้มาหมอฉีด
มันพวกนั้นบ่จ้ะ ฉันบอกว่า
อาบน้ำให้
แล้วหมาแมวว่าอย่างตัวหนึ่งยังสิตาย
กินน้ำเบิดครึ่งกระปุก
เพื่อแขนเพื่อขา
นอนแล้ว
เขาขนาดหินเนาะ
อิ่มแรง แฮบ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 
เอายาพลากินในบัวยาพลา
มันเป็นไข่บ่ มันเป็นไข่
บ่รู้ บ่แม่นหมอหมา
คุณหมอมาหัด
บ่ไข้ดอก
แผดถูกไป หาหมอหน่อยไป
นอนก็สิบ่ได้นอนดอกนี่หลบมาเรื่อย
เอามาหน่อย
นอนก็บ่ได้นอน
มันฉีดให้50 บาท
บ่คันว่าอันเข้ามาปีที่ปีบ่เสียเงินหรอก
มันบ่ม่วน หมาบ่ม่วนวะ
เออคุณหมอมันเมื่อยอะไรนี่
มันสิม่วนจั่งใดมันหนีมาเรื่อยยามมันส่งนอนก็บ่ได้นอนเดะนี่ ถูกไล่กัดมาเรื่อย
จอยก็จอยทุกคน ปลอมก็ปลอมเนาะ
อืม
ปลอมแห้งนี่ มองเขา
มันกินน้ำเข้าไปบักหลายมันท้องอิ่มแต่กี้ยังท้องแวบเลยว่ะ มันหิวแรงมันกินน้ำเข้าไปก่อน ข้าวเลยกินบ่ได้ซ้ำ
นอนไปลูกไปนอนไป
เอาไปฉีดยาก่อนไป
ฉีดยาอยู่ไส
บ่
เขาปิดเบิดแล้ว
บ่เงินบ่หน่อยกูสิ เอาเงินมาจากไหนไปฉีด ฉันมีเงินมากพระอาจารย์ไปฉีดให้ได้หนิ
อ้าวเขาปิดจักโมง
ลูกหลานข่อยเด้อ
เงินเขาธรรมดา
หึ
เงินเขาธรรมดาเลยคือ
โอ้เขาเป็นอันนี้เฮ็ดงานอยู่ปศุสัตว์
จ้ะแบบว่าอันเขา ฉีด งัวฉีดหยังฉีดหมาฉีดแมวสั่นนะ
โอ้
มาหน่อย
หมอหน่อย
50 บาท
ทำมันทำหยัง แต่หมออันร้านอันนี้ดีหนึ่งเขาก็มียาเขามี เขาขายอาหารหมา
อมแมว ฉีด มาฉีดดู ยายฉีดแมวนะ
หลับเลยว่ะคือสิเมื่อยแรง อดหลับอดนอนมาหลายคืนนะคือคนเร่ร่อนนะ
มันมวยเนอกทุกคนนะ
แม่นเป็นหั้นก็ ไล่กัดไล่ยองกูสิหนีไปเรื่อย
มาเขาเอาหลายร้อยนี่ ก็
คนบุญ
เอาหมออันมาหลาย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 ร้อย
เดี๋ยวสิพาไปอยู่กับหมู่มันมื้ออื่น
มันมีแห้งก็เนาะ เอาอยู่ตรงนู้นก็ปลูกเนาะ
คนบุญ
เป็นหมาจรจัดไป
ไปเข้ากับหมู่กับพวกหมาแม่เขาให้เข้า เข้านำอยู่ดอก เพราะหมาเถิกมันสิบ่ให้เข้านำ แต่หมาตัวแม่สิให้เข้านำฝูงนำอยู่ดอก
คนบุญ
แตกซวดซวดอยู่หั้น อยู่เป็นกลุ่มเลยสองกลุ่ม
หมาก็แล่นใส่ แมวก็แล่นใส่คนบุญ
แต่อาจารย์ที่น้ำแข็งให้
บ่มีบ่ได้ซื้อมา
อีโปะ เฮ็ดของให้มันงอเนาะ เพื่อเบียร์
โอ้ยเขาบ่ได้หักเขานั้นดอกเขาบ่มีปัญญาซื้อมาทั้งนั้น
อยู่หลังบ้าน
เขาเลี้ยงโดยเฉพาะของเขา อันนี้มากันจัดปล่อยเขาไป
เออสิเอาไปไว้
เขาเลี้ยงเขาปล่อยเขาไปเนาะ
สิเอาไปให้
อืม
แม่บุญธรรมมันอยู่วัด
แม่ บ่บังคับบอก
แม่บุญธรรมมันอยู่วัด สิไปหาแม่บุญธรรมให้อยู่วัด
แรงหาคนมีบุญ คนมีบุญเขาก็ โอ้โหมาคน
เจ้าของอยู่ไสน้อนี่น้อ มันหนีออกจากเรือน เป็นไปได้จั่งใดหมาสิหนีออกจากบ้าน เศร้าฮาบฮาบ นอนนอนนอน หมามันย้านยาย กินข้าวบ่อิ่มซ้ำ อ้าว นอนแล้ว สิเมื่อย ซับน้ำจนอิ่ม มันคือเบลอๆ ล่ะบัด เอ้า อ่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ให้หมานอนพัก
แล่นนำก้นจนเมื่อยจักหน่อย
อ๋อ มันหนีมาเรื่อยนะ เลาะๆ ข้างถนนมาเรื่อย ผ่านหน้าบ้าน
บัดนี้อันอาจารย์มาฮอดพี้มันก็แวะเข้ามาหาบ่
พู้นอยู่วัดพู้น อยู่แถววัดพู้น
บัดนี้มารบกวนอาจารย์นี่ เอาขึ้นรถมานำ
อ๋อ โอเค โอเค